ลูกสาวพ่อแก่นี่ยังไม่ทันอะไรเลยรับพวงมาลัยแล้ว
เหรอ
นะครับนี่คือลูกหมีโพธิ์ทองครับ
ใครจะให้เรานอกจากเราเกมของเรามาเอง ช่วงนี้พบกับพี่เอกมาแรงอีกท่านหนึ่งครับท่าน พบกับพี่เอกนำชัย วันนี้มาในชุดสีขาวอย่างสดใส ชุดนี้คิดตั้งทั้งชุดครับคงไม่ต่ำกว่า 70,000 บาท ขนนกตะกรุบของแท้ราคา 55,000 บาท วันนี้พี่เอกของเราสวมใส่ถุงเท้าขาสันคู่นี้คู่ละ 85 บาท ส่วนกางเกงในชาย วันนี้พระเอกของเราสวมใส่3 ตัว 10ขาดเป้า ลำมากไม่ได้แม่ เลยสอบ
พรุ่งนี้ครับเอศิวกรพรพระเฉลิมชัยมณีนาคครับ
เล่นให้ดีนะเดี๋ยวถ้าเล่นไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้นินทากันแต่เช้าเลย
ปิดท้ายด้วยเทพบัญชาหอมหวนสองครับพร้อมทั้งดารารับเชิญดวงแก้วลูกทับ
10 นิ้ว นำชัย ไหว ผู้ชม
ฮะ เหรอบอกเลยให้พกไวเลสส่วนตัวให้ไหม แล้วดูสาวๆจะนั่งได้ยังไงคนเนี้ย
ที่ร่วมพิรม รำร้อง
สต็อปรางวัลรางวัล
พระเอกหน้าใหม่ ยังไรคนมอง พระเอกหน้าใหม่ ยังไร้คนมอง ยังไม่ เกิดกล้องมอง ขอบคุณครับ ยังไม่ เกิดกล้อง ความ